ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Ekkawat jaiboon ครับ รหัส ห้าหกห้าสองสามสองศูนย์หกศูนย์สามแปด หก นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาทบทวนเรื่องฟังก์ชันเรียกเรียกตัวเองนะครับผม เอ่อ เนื้อหาก็จะมี introduction นะครับ factorial นะครับ factorial แล้วก็ Tower of Hanoi นะครับ binary search นะครับ ก็การเรียกใช้ตัวเองนะครับ หรือ recursion นะครับ ก็คือการทำแบบว่าซ้ำรูปแบบหนึ่งนะครับ เหมือนการวนเหมือนเหมือนลูปอะครับ ข้อดีก็คือในบางโจทย์ปัญหาเนี่ย จะต้องเขียนด้วยลูปที่ยากมาก แต่การใช้ recursion นะครับ จะง่ายครับ ข้อเสียก็คือ recursion เนี่ย จะใช้หน่วยความจำ stack ของระบบอะครับ ซึ่งอาจจะไม่พอใช้งานเรียกปัญหาลักษณะนี้ว่า Stack Overflow นั่นเองนะครับ <coughs> มาดู Factorial นะครับ ขั้นตอนคือสูตรในการเรียกใช้ตัวเองก็คือ n fact เท่ากับ n คูณ n ลบหนึ่ง fact นะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือเงื่อนไขหยุดเรียกใช้ตัวเองก็คือเนี่ยครับ คือมันจะก็คือห้า fact เท่ากับห้าคูณห้าลบสี่ ห้าลบหนึ่ง fact ก็คือสี่ fact นั่นเองครับ แล้วก็สี่ fact ก็คือสี่คูณสี่ลบสี่ลบหนึ่งก็คือเป็นสาม fact ก็ตามขั้นตอนนี้เลยครับสูตร จนผลสุดท้ายนะเงื่อนไขการหยุดตัวเองก็คือหนึ่ง fact เท่ากับหนึ่งนั่นเองนะครับเรามาดูโค้ดนี้แบบคือแบบวนลูปนะครับอ่าก็ธรรมดาเขาก็คูณวนวนไปคูณเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ recursive หรือ recursion เนี่ย ก็จะเรียกใช้ฟังก์ชันของตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือ return n เนี่ย เข้าไปในฟังก์ชันแล้วก็ให้ n ลบหนึ่งเหมือนเดิมก็ทำเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้มาก็เหมือนกันนะครับ นี่คือหลักการทำงานของ stack เลยนะครับ คือเข้าก่อนออกหลังก็คือ last in first out ครับ stack ก็เปรียบเหมือนกล่องใส่หนังสือใต้เตียงนะครับ ตรวจสอบดูว่าห้า fact เนี่ยมีคำตอบหรือยัง ถ้ายังไม่มีก็ push ลงไปนะครับสี่ fact มีหรือยัง ถ้ายังก็ยัง push ลงไปครับสาม fact มีหรือยังก็ยัง push ไป สอง แฟดมีคำตอบหรือยังก็ยังก็ push ลงไปนะครับหนึ่งแฟดมีคำตอบแล้วก็ หยุดการของ recursion นั่นเองนะครับ จากนั้นก็ ป๊อปออกไปนะครับหนึ่งป๊อปหนึ่งป๊อปสองป๊อปสามป๊อปสี่ป๊อปห้าออกไปนั่นเองนะครับ คำตอบก็คือ ร้อยยี่สิบเองครับ แล้วก็ stack ก็ว่างนะครับ ดังนั้น recursion นะครับ จะดีกว่า loop ตรงที่มันสามารถทำได้ซ้ำโดยการเรียกใช้ของตัวมันเอง ก็ทำให้มันทำงานข้อมูลที่ต่างกันออกไปนะครับทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้คำตอบที่ออกมานั่นเองครับ อ่าเรามาดูเรื่อง Tower of Hanoi นะครับ อ่ารูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีเสาที่หนึ่งเสาที่สองเสาที่สามครับ เสาที่หนึ่งก็คือเขาจะเรียกว่าเสาต้น เสาที่สองก็คือเสาพัก เสาที่สามก็คือปลายทางนะครับ เป้าหมายก็คือเราจะย้ายจานที่มีสามจานเนี่ย มาอยู่เสาปลายทางให้หมดนะครับ ได้เรียนตามขนาดของจานในระดับเดิมครับ จากเดิมเป็นแบบนี้ครับ ผลลัพธ์ก็ต้องได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็โดยมีพื้นฐานแล้วมีสามเสาต้นสามต้นนะครับ ก็มีจานสวมเสาเหล่านี้อยู่ ตามจำนวนเล่าว่ามีจำนวนจานอยู่ทั้งหมด ตามตำนานนะครับ เขาเล่าว่ามีจำนวนจานหมดหกสิบสี่จานครับ แต่ในเจอปัญหาเนี่ยลองแค่สามจานก็พอนะครับ อ๋อแล้วข้อกำหนดก็คือจะย้ายเสา จากต้นทาง ก็คือเสาที่หนึ่งเนี่ยเป็นเสาปลายทางนะครับ โดยมีเสาสองเป็นเสาพัก มีข้อห้ามคือ ห้ามจานใหญ่ทับจานเล็กนะครับ เรามาดูขั้นตอนแรกก่อนครับ มันมีสามขั้นตอนนะครับหนึ่งก็คือย้ายจานข้างบนน่ะไปพักจนเหลือจานสุดท้ายแล้วค่อยย้ายจานสุดล่างสุด ไปไว้ที่ปลายทางนะครับ ขั้นแรกก็เอาจานที่หนึ่งมาไว้เสาสามก่อน ดูว่าต้นทางเนี่ยเหลือจานเดียวหรือยัง ถ้ายังก็ เอาเสาสองมาไว้เสาพักไม่ได้นะครับ เพราะว่า จานใหญ่ไม่สามารถทับเสาสองได้ครับ เนี่ยครับ แล้วก็จานสองไว้เสาพักแทน จากนั้นจานที่ออกมาจากต้นทางมาปลายทางทั้งหมด ย้ายหนึ่งจานนะครับ จานหนึ่งมาไว้ที่เสาสอง ขั้นตอนที่สองก็คือย้ายจานใหญ่สุดไปไว้ที่เสาปลายทางได้เลยนะครับ ก็ย้ายเข้าไปเลย ส่วนขั้นตอนที่สามเนี่ย ก็คือเราต้องย้ายจานอะจากจานเสาพักทั้งหมดนะครับ ไปไว้ในเสาปลายทางให้ได้ ซึ่งขั้นตอนคือเป็นการ เรียกงานย่อยๆออกมาครับ หรือนั่นเป็น recursive นั่นเอง ก็เอาจานที่หนึ่งมาไว้จานไว้เสาสองนะครับ แล้วก็จานที่สองเนี่ยไปไว้เสาเสาพัก แล้วก็จานที่หนึ่งไปไว้ครับ จบขั้นตอนนั่นเองครับ อ้าว ถ้ามีจานหนึ่งจานนะครับ จะย้ายหนึ่งครั้ง เงื่อนไขการหยุดนะครับ ถ้ามีจานสองจานอ่ะ จะย้ายสามครั้ง มีสามมันจะย้ายเจ็ดครั้ง มีสี่ย้ายสิบห้า มีห้าย้ายสามสิบเอ็ดนะครับ สูตรในการเรียกใช้ตัวเองคือก็ hn เท่ากับสอง hn ลบหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ หมายเหตุก็คือเทคนิคคือการพยายามหาความสัมพันธ์ของจานก่อนหน้านี้กับจานปัจจุบันให้ได้นะครับ อ่ะ พูดไปก็ไม่เห็นภาพไม่เห็นโค้ดนั่นเองนะครับ เรามาดู pseudo code กันดีกว่านะครับ อัลกอริทึมของ Tower Hanoi นะครับ M เท่ากับจำนวนจาน I ก็คือเสาต้นทาง และ J ก็คือเสาปลายทางนะครับ ก็โค้ดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าทำตามเงื่อนไขก็ ก็จำนวนจานเนี่ยต้องไม่เท่ากับศูนย์จากนั้นก็ให้ k เท่ากับหกลบ i ลบ j นะครับ ก็คือนี่เป็นสูตรของเขานะครับ Tower Hanoi เนี่ย ก็ต้องส่งส่งค่าจานไป แล้วก็ลบจานลบหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่ง i ส่ง j ของ k ไปครับ จากนั้นก็ print list ไหนเป็นจากที่ไหน เสร็จแล้วก็มาอีก loop หนึ่งนะครับ loop นี้จะส่ง m ลบหนึ่งไปแล้วก็ k แล้วก็ j นะครับ แล้วก็จบ เออนี่ก็จะเป็นโค้ดนะครับ ก็เหมือนเมื่อกี้ครับ แปลมานะครับ ก็ถามว่าจานเนี่ยต้องไม่เท่ากับศูนย์นะถึงจะทำได้อะไรเงี้ยครับกำหนดให้ k เท่ากับหกลบ i ลบ j ครับ แล้วก็ส่งวนเรียกใช้ฟังก์ชันตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ m ก็คือจำนวนจาน i ก็คือเสาต้นทาง j ก็คือเสาปลายทางครับ k คือเสาพักครับ ก็หาได้จากหกลบ i ลบ j นะครับ เลขหกเกิดจากการเอาจำนวนเสาทั้งหมด ลบด้วยเสาต้นทางและและเสาปลายทางนั่นเองนะครับขั้นแรกนะครับ ตอนแรกก็คือเนี่ย จะย้ายจากเสาต้นทางครับ ไปยังเสาพัก จากนั้นก็ปีนโชว์ครับจากนั้นก็ย้ายเสาพักอะไปไว้ที่เสาปลายทางขั้นตอนที่สามนั่นเองนะครับ ข้อสังเกตก็คือฮานอยเนี่ยจะทำงานเมื่อ m เป็นหนึ่งเป็นต้นไปนะครับ จึงจะเริ่มทำงาน เพราะว่าถ้าไม่มีจานก็ไม่ทำงานนะครับอ๋อแล้วก็ยังมีอีกหลายโจทย์นะครับ ที่ใช้ recursion นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจครับ มักใช้ในกรณีที่เราไม่ต้องเขียน loop หรือเขียน loop ลำบากครับ ก็สามารถเอา recursion ไปใช้แก้ปัญหาได้นะครับ ดังนั้นนับจากนี้ไปหากมีการวน loop ขึ้น เราก็ต้องมาคิดก่อนว่าจะใช้ loop หรือ recursion ดีครับ แต่แบบใช้ recursion นะครับ มันจะยุ่งยากหรืออาจจะงงมันจะซับซ้อนนิดนึงนะครับกว่า loop ต่อไปก็มาดูเรื่องเรื่อง binary search นะครับ อ่าก็ binary search เนี่ยเอาไว้เจอกันในเรื่อง divide ละกันนะครับ ครับก็ผมก็ขอจบการอธิบาย เรื่องฟังก์ชันช่วยตัวเองเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ